โย่กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ผม FRESER กับรายการเรื่องสุดหลอนของผู้เล่นใน EP ที่ 13 กันแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เราก็จะมาต่อกันใน episode ที่ 13 นะฮะซึ่งก็เป็น EP ที่ใครหลายคนน่าจะตั้งหน้าตั้งตารอกันกับ EP นี้นะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรายการนี้ของผมนะครับผมคือแบบผมตั้งใจทำทุก episode เลยอะนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะไปกดติดตาม TikToker หรือว่าผู้เล่นท่านไหนก็ไปกดติดตามได้นะครับผมทิ้งเครดิตให้หมดแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงกันนั้นใน EP นี้ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ มากันที่คลิปแรกเนี่ยผมเขาบอกว่ามีใครเห็นเหมือนผมไหมครับ อะไรอ่ะ สังเกต ตรงบ้านนั้นให้ดีๆนะ เหมือนมันมีอะไรบางอย่าง อะไรอ่ะ โหแล้วดนตรีแบบโคตรหลอนเลยนะ เดี๋ยวถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมซูมให้ดู อะไรอ่ะ กูอย่า jump scare พอนะ <laughs> เชี่ยอะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว เอา <laughs> ไปเวความรักได้ไงวะเนี่ย <laughs> เปิดคลิปมาก็เกินคาดเลยนะทุกคน ซึ่ง มันผิดกับสิ่งที่ผมคาดไว้เลยในหัวผมคิดว่ามันต้องมีตัวอะไรที่มันโผล่มาแบบ jump scare ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ <laughs> กลายเป็นบอกรักเฉยเลยนะครับผม เอาคะแนนความหลอนไป1 เต็ม 5แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ ซึ่งเปิดคลิปมาก็แบบบิ้วแบบเสียงเพลงอารมณ์แบบโคตรหลอนแล้วอะโห ตอนจบนี่คนละเรื่องกันเลยฮะ <laughs> ต่อกันที่คลิปที่2นะครับผม เขาบอกว่าเจอผี FF ผีอะไรวะ ว้าวโคตรตึง เอา แค่ตัวตายเฉยเลย เอาอะไรวะเนี่ย ไหนอะผี ผีอยู่ไหนวะ ฮะ เฮ้ย เดี๋ยว ใครชุบอะ เฮ้ย เอา
Run.
<laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่มีใครอยู่ยืนอยู่ตรงนั้นเลยนะ สำหรับคะแนนความหลอนของคลิปที่2นี้นะครับผมให้ไป2 เต็ม 5แล้วกันนะครับผมก็รู้สึกว่าหลอนอยู่เหมือนกันนะไอฉากที่แบบชุบอะ <laughs> โปรล่องหนหรือเปล่าวะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมหรือว่าเขาใช้บั๊กอะไรนี่แหละนะครับแต่สิ่งที่มันไม่สมเหตุสมผลก็คือว่ามันตั้งใจให้ผีมาชุบหรือเปล่าวะคือแบบอยู่ดีๆไปยิงถังน้ำมันให้ตัวเองล้มแล้วแบบให้ผีมาชุบอะ <laughs> ต่อกันกับคลิปที่3นะครับผม
ปอครับปอครับปอครับ
พ่อครับพ่อครับ
ผมมีเรื่องจะฟ้องปอด้วยแหละ
เหรอ มีอะไรงั้นเหรอลูก นี่อย่าบอกนะ ว่าฉี่รถที่นอนอ่ะ
ไม่ใช่ครับปอไม่ใช่ครับไม่ใช่เรื่องนั้นครับ
<laughs> ขี่รถติดหนอน
อ้าว ถ้ามันไม่ใช่เรื่องนั้นแล้วมันเป็นเรื่องไหนล่ะฮะที่จะมาฟ้องพ่อนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็คนใช้บ้านเรานะครับป้อเขาบอกว่าบ้านเรามีผีนะครับป้อ
ฮะ คนใช้งั้นเหรอ
คนใช้ โอ้โหคนใช้
เฮ้ยเก็บของเร็วลูกบ้านเราไม่มีคนใช้
เอา
คุณคะเรายังไม่มีลูก
<laughs> มาเลยไม่มีคนใช้ เอาเมียก็บอกว่าไม่มีลูกอีก
เฮ้ยจริงด้วยรีบหนีกันเถอะ
เอา อะไรกันวะเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
แต่กูจำได้ว่า กูยังโสดอยู่เลยนี่หว่า
สรุปหลอกตัวเองวะเนี่ย สรุปคะแนนความหลอนของคลิปนี้ผมให้ไป2 เต็ม 5แล้วกันนะครับผมก็เป็นเรื่องราวสุดหลอนที่แบบโคตรจะหักมุมกันอีกแล้วนะ ก็เหมือนกับเรื่องราวของอะตอมของ EP ที่แล้วเลยนะครับผมเป็นเรื่องราวที่แบบถามคนใกล้ตัวในครอบครัวของตัวเองนะครับผมสรุปแล้ว <laughs> มันไม่มีใครเลยนะครับผมนอกจากตัวคุณเองที่จะหลอกตัวเองนะครับผมสรุปแล้วคือมันหลอกตัวเองนะครับไม่ใช่ผีหลอกนะ <laughs> โคตรจะหักมุมอะ ต่อกันเลยกับเรื่องราวสยองขวัญนะครับ อันนี้อยู่ที่โรงสีปะ อะไรอ่ะ ตาฝาดแน่ๆเลยเรา ไปเก็บของดีกว่า เฮ้ยมีเสียงเด็กด้วย หรือว่าจะเป็น อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย อะไรวะ โอ้โหเปิดคลิปมา 3-4 คลิปนี่หักมุมทุกคลิปเลยนะครับผมเอาคะแนนความหลอนไป1 เต็ม 5ก็พอครับผมสำหรับคลิปนี้นะซึ่งเปิดคลิปมาตอนแรกๆโอ้โหบิวมาอย่างหลอนเลยอะนะครับผมคือแบบเหตุเกิดที่โรงสีอะนะครับมีเสียงเด็กด้วยแล้วพอตอนจบอะมันคนละอย่างกันเลยไปเจอเพื่อนตัวเองอะตกใจเพื่อนตัวเอง <laughs> โอ้ต้องอุทานคำว่าอะไรวะเลยนะครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ยเว้ยเว้ยเว้ย เชี่ย เว้ย หุ่นที่อยู่ห้องวิทยาศาสตร์อะทุกคน อุ้ยอย่างหลอนเลย อุ้ยเกมอะไรวะเนี่ย วิหลอนจริงนะทุกคน อุ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยตกใจ โหเราอยู่โรงเรียนด้วยนะอันนี้จะเป็นโรงเรียนนะครับที่ เขาน่าจะอยู่ตอนกลางคืนอะเป็นภารโรงหรือเปล่าวะ หรือว่านักเรียนแบบหลงอยู่ในโรงเรียนตอนกลางคืนอย่างเงี้ยแบบติดอยู่โรงเรียน โอ้โหแม่งอย่างหลอนนะดูดิ หุ่นมันขยับเอง เอ้ยอย่างหลอน <laughs> เอาไงล่ะ มันจะออกมาปะน่ะ วิ่ง วิ่ง วิ่งวิ่งหนี เฮ้ยโอ้ยมาตามมา วิ่ง ไม่ต้องมา อย่าหันมองข้างหลังขอร้อง อย่า อุ้ย ไปไหนอะ เฮ้ยอุ้ย อุ้ยเอาตัวอะไรวะเนี่ย คืออะไร ตอนนี้เขาน่าจะอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยทุกคน ว้า จบ โอ้ยจบสักทีโคตรหลอนเป็นบ้าเลยเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเกมอะไรแต่เอาคะแนนความหลอนไป5เต็ม5แล้วกันเนี่ยผมซึ่งคาดว่าเหตุการณ์ในเกมเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเนาะและเขาก็ได้ไปพบเจอเข้ากับหุ่นที่อยู่ห้องวิทยาศาสตร์มันขยับได้เองเว้ยแล้วก็ตามไล่ล่าเขาด้วยคือคลิปเนี้ยมันทำให้ผมนึกถึงหนังเกาหลีเรื่องหนึ่งเว้ยผีดุสุดโซอ่ะ หน้าตาหุ่นคล้ายๆแบบนี้เลยแล้วก็ตามไล่ล่าด้วยนะครับโอ้ยอย่างหลอน คลิปต่อมาเขาบอกว่าเมื่อคุณเจอผีใน Free Fire <laughs> ไปดูกันครับ
แบบว่าผมกำลังจะต่อยอ่ะแล้วที่เขาขยับอ่ะ แล้วทีนี้ผมเกือบต่อยไม่โดนเว้ย
เออ
แบบผมเกือบพลาดเขาคงจะแบบมาหน้าจอเอ้ย
ฮะ <laughs> เฮียเจอผีโอ้วาร์ปเลย
คนบ้าวิ่งถอยหลัง
<laughs> คนบ้าอะไรวิ่งถอยหลังเหรอ
เชี่ยนี่แล้วเขาเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ต้นเนี่ยวิ่งถอยหลังเอ้ย มันไอ้เชี่ยนี่ปิงดูดิ
ปิงเหรอ
ดูนะจะหายตัวดูนะไอ้นี่จะหายตัวดูดิไอ้เหี้ยผีหลอก
เฮ้ย เฮ้ย วิ่ง
นี่
โอ้โห
ตายซะเชี่ยผีหลอกบ้าไปเนี่ย
<laughs> ผีหลอกด้วย
ใครได้ฟันหัว
มันโปรหรือเน็ตปิงวะน่ะ
เมื่อกี้ผีหลอกเลย อุ้ย
โอ้โห โคตรตึง <laughs> โอ้นี่ยิงคนเน็ตปิงได้หรือว่ายิงโปรที่มันแวบได้นี่คือสุดยอดนะ <laughs> แอคเลย โอ้โห โอ้ยังเบาไปนะคลิปนี้นะครับผมยังไม่มีความหลอนอะไรเลยนะครับผมก็เป็นคลิปที่ตัดมาจาก stream ทางFacebook ของ Force Cut หรือเปล่านะถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมก็ เขาไม่ได้ไปเจอเข้ากับโปรวาร์ปหรือไม่ก็คนเน็ต ping นะครับผมซึ่งก็มันวาร์ปไปวาร์ปมาจนแบบ <laughs> เป็นผีเลยนะครับผมดูดิแล้วจังหวะที่แบบยิงตอนที่แบบมันวาร์ปไปอ่ะเฮ้ยสุดยอดนะยิงคนแบบวาร์ปได้อ่ะ คลิปต่อมา Free Fire หลอนไดอารี่ตอนตายแล้วไปไหน EP 2นะครับจะเป็นยังไงไปดูครับ
ตกนรกหรอก
<laughs> คีเอทอะ
นรกอะไรนะมันไม่มีหรอก ทุกวันนี้ข้าก็เหมือนตกนรกอยู่แล้ว
<laughs> ทุกวันนี้มันโคตรร้อนเลยอ่ะมันตกนรกเลย
ยายแขกนั้นเบื่อหน่ายกับการกระทำของตาจันขี้เมาเอาซะเหลือเกิน แกรีบเดินหนีขึ้นบ้าน ปล่อยให้ตาจันนอนเฝ้าหัวบันไดบ้านอยู่กับไอ้ด่างหมาหลงของแก
โอ้โห <laughs> สงสารอะ
ตกดึกของคืนนั้น ตาจันที่เผลอหลับไปด้วยความเมา ก็สะดุ้งตื่นด้วยอาการหนาวสะท้านไปทั้งตัว
เฮ้ย
เมื่อแกลุกขึ้นนั่ง ก็พบว่ามีชายร่างใหญ่กำลังยืนอยู่ตรงหน้าของแก
เฮ้ ยใครอะ
สายตาที่พล่ามัวของคนที่เพิ่งตื่นจากความเมา ในตอนนั้นตาจันแกมองไม่เห็นว่าเป็นใคร
ครับ
แต่เมื่อได้เพ่งสายตามองให้ดี ก็ได้เจอเข้ากับอะไรบางอย่างที่น่าหวาดกลัว
อุ้ย อย่ามาโทษเหรอ
ที่อยู่ตรงหน้า
เอาจบ โอ้โหกำลังจะได้เรื่องไงแต่ดันจบซะก่อนคลิปสั้นไปนะผมโอ้โหกำลังสนุกเลยนะเพลินๆดีนะผมก็เป็นคลิปเสียงจากทางช่องหลอนไดอารี่นะผมที่เอาเข้ามาตัดต่อใส่กับ Free Fire เนาะก็สำหรับคลิปนี้เอาไป3 เต็ม 5แล้วกันนะครับผมก็ถือว่ายังกลางๆเนี่ยผมคลิปอาจจะสั้นไปหน่อยก็กำลังดูเพลินแหละทุกคน <laughs> อย่างชอบเลยนะครับผมเอาเป็นว่าไปรับชมคลิปต่อไปกันเลยนะครับผม let's go ต่อกันที่เกม
คุณกำลังเดินเล่นอยู่ตอนกลางคืนแต่อยู่ดีๆก็มีผู้ชายน่าสงสัยวิ่งเข้ามา
Roblox กันบ้างครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ
คุณมีทางเลือกสองทาง 1 เข้าไปถามว่าตามมาทำไม 2 วิ่งหนี
เป็นผมก็วิ่งหนีดิ
ถ้าคุณเลือกข้อ 1 คุณเสียชีวิต
อุ้ย
ถ้าคุณเลือกข้อ 2 คุณวิ่งมาถึงบ้านของคุณ
โอเคผมวิ่งหนี
ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงคนพังประตูเข้ามา
เฮ้ย ไปตามมา
คุณจะซ่อนหรือหนีออกหน้าต่าง
ผมจะหนี อย่างเดียว
ถ้าคุณซ่อนคุณโดนเจอตัวแล้วเสียชีวิต
เฮ้ยกูรอด โอเคผมหนี
ถ้าคุณหนีออกหน้าต่างคุณมาเจอร้านขายของร้านหนึ่ง
เออ คืออะไร
คุณจะเข้าไปในร้านหรือวิ่งหนีต่อไป
กูหนีอย่างเดียวอุ้ยหรือว่าเข้าร้านดีวะโอ้หนีดีกว่า
ถ้าคุณวิ่งหนีต่อไปคุณรอด
โอเคโอ้ยกูรอด
แต่วันต่อมาคุณโดนเจอตัวแล้วเสียชีวิต
อ้าวไอ้เหี้ยอะไรมาเนี่ยเฮ้ย
ถ้าคุณเลือกเข้าไปในร้าน
เออ
คุณซื้อปืน
โอ้โหซื้อปืนเหรอ ยังไง เย้ จบไอ้เหี้ยกูวิ่งหนีกูตาย
ยินดีด้วยคุณรอดชีวิต
โอ้โหผมไม่รอดว่ะเกือบรอดแล้วถ้าเข้าร้านนี่ถือว่าผมรอดนะ โอ้โหถือว่าชอบนะผมสำหรับคลิปแนวแบบนี้นะครับผมเอาคะแนนความหลอนไป4 เต็ม 5แล้วกันเนาะก็เป็นคลิปในเกม Roblox นะครับผมที่มันมี choice ให้เรานะครับผมเลือกว่าเราจะเอาชีวิตรอดจากผู้ชายที่ตามเรามาเนี่ยได้ยังไงนะครับผมว่าถ้าเราเลือกถูกมันก็จะหนีรอดต่อๆไปแต่ถ้าเราแบบเลือกผิดเราก็อาจจะโดนผู้ชายคนนั้นฆ่าตายอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นคลิปที่ create สร้างสรรค์สุดๆนะชอบครับผมคลิปนี้ชอบปรบมือให้เลย ต่อกันเลยครับ
ล่าท้าผี
<laughs> ล่าท้าผีเหรอเฮ้ยใครน่ะเมื่อกี้ยืนอยู่หน้าต่าง เฮ้ย เหมือนโคโน่นะเมื่อกี้ เฮ้ยไม่มีแล้ว อุ้ยหลอน เฮ้ย แล้วใครเป็นบ้าไปยืนอยู่ตรงนั้นวะน่ะเอาหาย ว้าย โอ้อยู่ข้างหลังเฉย เฮ้ย โอ้โหเจ้าขอโทษผมลืมตกใจ <laughs> ผมลืมตกใจจริงเมื่อกี้ โผล่มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย คะแนนความหลอนคลิปนี้เอาไป3 เต็ม 5แล้วกันนะครับผมก็ถือว่ากลางๆนะทุกคนก็สร้างสรรค์อยู่เหมือนกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะครับแต่ผมลืมตกใจว่ะโอ้โหโทษที <laughs> โอ้ถ้ามันแบบว่า มี sound ที่มันเอฟเฟกต์ที่มันแบบป่าผ่าให้มันแบบทำให้ตกใจกว่านี้ผมก็น่าจะแบบตกใจนะแต่อันนี้คือแบบโผล่มาโดยที่แบบอยู่ดีๆก็โผล่มาจนเรารู้สึกว่าอ้าวไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะโผล่มาแล้วมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะไอฉากที่โผล่
และภาพที่ปรากฏต่อหน้าเธอนั้นก็คือ
ต่อกันเลยฮะ โอ้โห
ผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ที่มุมทางเดินตรงห้องนาฏศิลป์และด้วยความกลัวของเธอก็เลยเรียกให้เพื่อนหันไปดูด้วยกันครับ
มาที่เสียงพี่หนึ่ง LC แล้ว เฮ้ย ครับ
และภาพที่เห็นตรงหน้าของทั้ง 3คนนั้นก็คือผู้หญิงคนนั้น
ว้า ผีดิ
กระโดดลงมาจากระเบียงอาคารเรียนครับ
โอ้โห เอื้อ
เพื่อนของเธอเนี่ยตกใจมากถึงขั้นกรี๊ดแล้วก็เป็นลมไปค้รับ
โอ ยเรียบร้อยอ่ะ
พอครูได้ยินเสียงเพื่อนของเธอกรี๊ดครับก็เลยรีบพากันมาดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นทุกๆคนในห้องเนี่ยต่างพากันตื่นขึ้นมาเพราะเสียงกรี๊ดของเพื่อนเธอนั้น
เออ
ทำเอาหลอนกันทั้งคืนเลยครับเธอจึงเล่าให้ครูฟังครับว่าเมื่อสักครู่นี้เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งได้กระโดดลงมาจากห้องนาฏศิลป์
โอ้โห เออ เออ
กระโดดลงต่อหน้าต่อตาเธอและเพื่อนอีก2คนเลยจากเหตุการณ์ที่พบเห็นผู้หญิงคนนั้นกระโดดลงต่อหน้าต่อตาเนี่ย
โอ้โหขนลุก
ทำให้เพื่อนของเธอนั้น
เออ เอาจะจบแล้วเหรอ โอ้โหคลิปจบไวไปหน่อยนะกำลังจะได้เรื่องได้ราวแล้วเชียวเนี่ยผมซึ่งคลิปนี้เอาไป4 เต็ม 5แล้วกันนะผมทั้งภาพประกอบซาวเสียงอะไรต่างๆนี่คือแบบทำออกมาได้ยังหลอนเหมือนกันนะแต่คลิปเสียงนี่เอามาจากช่องพี่1 LC นะครับผมก็ไปกดติดตามช่องพี่1 LC ได้นะก็เป็นช่องที่ผมก็ชอบฟังอยู่เหมือนกันนะผมสำหรับเรื่องผีเรื่องสยองขวัญเรื่องสุดหลอนเนี่ยผมชอบฟังประจำเลยนะผมช่องพี่1 LC อ่ะ <laughs> อันนี้หลอนอยู่นะครับ ต่อมาโอ้โห TikTok ขึ้นเตือนอีกแล้วนะครับผมเนื้อหาที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนบางคนอาจรู้สึกว่าวิดีโอนี้ทำให้ไม่สบายใจนะ <laughs> ไปดูกันครับ
ทุกคนรู้หรือไม่
โอ้เสียงดัง
ว่าเมืองต่างๆในเกม Free Fire ถูกจำลองขึ้นมาจากสถานที่จริง
อ๋อคลิปพี่ใบเฟิร์นอีกแล้วนะครับ
และทุกคนรู้หรือไม่ ว่าสถานที่นั้นๆ ต่างล้วนแต่มีประวัติ
ครับ
เมืองต่างๆที่ดูสวยเก๋ แต่หารู้ไหมว่าสถานที่นั้นๆ
เฮ้ย
ต่างเป็นที่มาของโศกนาฏกรรมอันน่าขนลุก ที่ได้พรากชีวิตผู้คนไปตั้งมากมาย
ใช่ มันมีเหตุฆาตกรรมกันเกิดขึ้นนะครับเมืองนี้
เวลาเล่นเกมตอนกลางวันเราอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไร แต่เมื่อใดที่ฟ้ามืดและเข้าเกมมาคนเดียวนั้น
เออ
คุณจะรับรู้ได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ปกติ
ครับ
สิ่งที่ชวนให้ขนลุกไปทั้งตัว บางทีเล่นเกมอยู่ก็รู้สึกเหมือนมีคนเดินผ่านหรือได้ยินเสียงเท้าทั้งๆที่ไม่มีตัว
เอออันนี้ใช่เลย ครับเคยเป็น
ทั้งหมดนี้ไม่ใช่อุปทานหมู่หรือจิตที่คิดไปเอง แต่มันเป็นเพราะความหลอนและความเฮี้ยนของสถานที่นั้นๆ
เออ อุ้ย
ที่ทำให้เราต้องเจอดีกับเหล่าวิญญาณทั้งหลายที่ไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้
เออ ครับ
และนี่ก็คือความหลอนของเกม Free Fire ในบางส่วนเท่านั้น
เออ
และหากใครคิดจะลองดี ระวังจะเจอดีกันนะทุกคน
ครับ
ไปเตือนด้วยความเป็น
อุ้ย โอ้โหคลิปนี้ปิดท้ายด้วยการ jump scare แบบเลือดเย็นมาก เอาไป4 เต็ม 5แล้วกันนะผมสำหรับคะแนนคลิปนี้นะผมก็เป็นคลิปที่พี่ใบเฟิร์นพาเราไปชมบรรยากาศสถานที่สุดหลอนในเกม Free Fire นะครับผมก็ ถือว่าค่อนข้างหลอนนะแต่มัน <laughs> เอาซะผมดุ้งเลยนะตอนปิดท้ายเนี่ย สุดยอดครับ คลิปต่อมาฮะเรื่องหลอนๆ EP 7ในเกม Free Fire วันนี้ออกมาจากบ้านแต่เช้าเลย ว่าจะไปหาเพื่อนสักหน่อย จะอยู่ไหมนะ อยู่บ้านมันไม่มีอะไรทำเลย <laughs> พอดีรู้สึกหิวข้าว ไปหาอะไรกินดีกว่า อ๋อจะไปซื้อกับข้าวเนี่ยไม่ได้กินอะไรมา5 วันแล้วโอ้โห อดไปทำไมเนี่ย จะตายไหมเนี่ย <laughs> มีการหัวเราะด้วย ทำไมที่นี่มันเย็นจังเลย งั้นกินข้าวเสร็จไปหาเพื่อนและ หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะครับ ถึงเวลาไปหาเพื่อนแล้ว บ้านอยู่ใกล้ๆนี่ ไปแป๊บเดียวก็ถึง น่าจะโอเคอยู่นะ ถึงแล้ว ไหนอะบ้านเพื่อน ว่าไงนายออกไปเล่นกันไหม อ๋อไปดิ อยากเล่นอะไรที่มันสนุกพอดีเลย เราจะเล่นอะไรหรอ วิ่งเล่นแหละ เหมือนเด็กน้อยใช่ไหมล่ะ ก็เหมือนอยู่นะ <laughs> แล้วจะเล่นยังไงล่ะ เธอนะเดี๋ยวก็รู้ <laughs> เคได้ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครเก่งกว่ากัน วิ่งขึ้นเขานะอ๋อวิ่งขึ้นเขา ใครถึงก่อนคนนั้นชนะ เคไหมเพื่อน โอ้โหวิ่งขึ้นเขาตอนกลางคืนนะทุกคน <laughs> เคมาเริ่ม เอาวิ่งเลยครับผมจังหวะนี้ ใครเร็วกว่าล่ะสัน ฉันไม่แก้นายนะอะไรนะฉันไม่แก้นายแน่ฉันไม่แพ้เหรอ เหนื่อย เย้เราชนะ เอาทำไมไม่เจอกันอะ เหนื่อยจังเลย เราก็เหนื่อยเหมือนกัน เกิดอะไรขึ้นอะ ว่าแต่ใครนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ ไหนเหรอนาย ตรงนั้นน่ะ อ๋อเห็นแล้ว ใครน่ะ เฮ้ย โอ้ยอย่างหลอนอะฉากนี้ วิหลอนจริง มันนั่งอะไรอยู่คนเดียว แปลกๆนะ ทำไมแถวนี้มันเย็นมากเลย นี่เธอเหงาเหรอ มานั่งอยู่คนเดียวเนี่ย เป็นอะไรของเขา ใช่ โหแล้วนิ่ง <laughs> นั่งแบบนิ่งอะ ถามก็ไม่ตอบ <laughs> สองคนนี้เสร็จฉันแน่ <laughs> เดี๋ยว เอาไป4 เต็ม 5แล้วกันนะผมคะแนนความหลอนของคลิปนี้นะซึ่งก็ทำออกมาได้อย่างเกือบจะสุดแล้วนะครับผมแต่มันยังมีไอ้จุดที่มัน comedy อยู่อ่ะฉากที่แบบถามกันกับเพื่อนอะไรพวกเนี้ยรู้สึกว่ายังไม่ค่อยหลอนอยู่นะครับแต่ก็ถือว่าตัดต่อออกมายังได้ดีนะมันเป็นเรื่องราวที่แบบไปหาเพื่อนไปวิ่งเล่นกันแล้วไปเจออะไรที่มันหลอนๆเนี่ย สุดยอดครับ จบกันไปแล้วนะครับผมกับเรื่องสุดหลอนของผู้เล่นใน EP ที่ 13 วันนี้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างหลอนหรือฮาหรือให้คะแนนคลิปไหนมากเป็นพิเศษนะครับผมก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะไปกดติดตาม TikToker ท่านไหนนะครับผมหรือว่าผู้เล่นท่านไหนก็ไปกดติดตามได้นะครับผมทิ้งเครดิตให้ทุกคนแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย